วันนี้จ้าพี่น้องสุขุสุขสบายดีกันปะจ้าคอยก็สบายดีอยู่โบยเลยสมันจันเลยหิมะกินแกงไตปลาน้ำยาจะปูแกงไตปลาวาสนาดีอร่อยจังฮู้รสชาตินัวไม่กลัวไข่เลยสมันจันเลยหิมะบาดจะมีผู้ใดขี้ข้านเฮ็ดกับเขาผู้ใดขี้ข้านเฮ็ดกับเขาให้ลูกให้เมียกินให้ผัวกิน ต้องแกงไตปลาวาสนาดีเท่านั้นไหมเป็นมันมีแบบว่ามีโตสีกพร้อมปะมีโตสีกพร้อมเขาสิสีกหรือว่าเขาสิตัดก็ได้บ่แกงไตปลาวาสนาดีไหม สิกินแบบอุ่นก็ได้จะกินแบบอุ่นหรือกินแบบไม่อุ่นแต่ยายพูกินแบบอุ่นเพราะว่ายายพูชอบกินแบบอุ่นนะคะคนเราชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมถ้าคนไหนชอบกินแบบเย็นๆก็กินได้นะคะมันว่าเห็นไหม มันอยู่ในซองสำเร็จรูปนะคะมันอยู่กับเราได้2 ปีเนี่ยเห็นไหมมันไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีสารกันบูดกันเน่ากันเสียนะคะมันอยู่กับเราได้2 ปีนะคะซองละ65 บาทนะคะซองละ65 บาทอย่าลืมนะคะ add ไลน์มานะคะ add ไลน์มาหาคุณวาสนาดีแกงไตปลานะคะเห็นไหมตัด อุ่นเลยนะคะถ้าจะใส่ไมโครเวฟก็ได้1 นาทีได้กินใส่ไมโครเวฟอ่ะ1 นาที1 นาทีอุ่นแกะใส่ถ้วยใส่ชามเนี่ยแล้วก็ไปใส่ไมโครเวฟเลย1 นาทีนะคะแต่ยายพูเอาใส่หม้ออะไรในหม้อเตาแก๊สของยายชมพูนะคะใส่หม้อเตาแก๊สนะคะแต่คนไหนไม่มีแบบว่าไม่มีเตาแก๊สหรือไม่มีไมโครเวฟก็ต้มน้ำเนี่ยเป็นกาต้มน้ำเนี่ยต้มน้ำแล้วเอาเป็นซองใส่เลยใส่ในถ้วยใส่ในน้ำนะคะไหม5 นาทีได้กินเลยเหมือนกับที่เราต้มมาม่าใช่ไหมเราต้มมาม่าน่ะ5 นาทีได้กินเลยไหมเลือดจะเป็นจันเลยแต่เราไม่ต้องแกะออกนะเอาใส่น้ำร้อนอ่ะเอาไปใส่เป็นซองเงี้ยใส่เลยใส่เป็นซองเลยนะแล้วก็ถ้าคนไหนไปนาไปโต้งไปให้ไปนาไปสวนเนี่ย ไม่ได้ทำกับข้าวหรือทำกับข้าวไม่ทันกินแกงไตปลาวาสนาดีอย่าลืมนะคะ add ไลน์ไปหาคุณวาสนานะคะยายภูฝากลิงก์ไว้ในหัวข้อคลิปยายภูนั่นแหละกดลิงก์เข้าไปเลยกดในลิงก์เข้าไปกดในหัวข้อคลิปในลิงก์มันจะมีลิงก์ยายภูวางลิงก์ไว้กดเข้าไปแล้วก็จะเจอคุณวาสนาดีแกงไตปลาอร่อยจังฮู้เลยไปสั่งกับท่านได้นะคะซองละ65 บาทแต่ถ้าซื้อไปขายก็เป็นกล่องหนึ่งกล่อง50ซองก็ 2,700 รวมค่าส่งแล้วถ้าเป็นซอง65 บาทไม่รวมค่าส่งนะคะแต่ถ้าเป็นกล่องเป็นกล่อง50ซองอยู่ในกล่องนั้นอ่ะ 2,700 บาทรวมค่าส่งแล้วคนไหนที่เกียจทำกับข้าวหรือคนไหนไม่มีเวลาทำกับข้าวต้องกินตัวนี้มันแบบว่าสะดวกสบายนะคะแกะซองกินได้เลยถ้าไม่อยากจะอุ่นนะมันอร่อยมากเลยนะคะมันจริงๆนะเลยป่ะยายชมพูไปอุ่นแป๊บหนึ่งนะคะมาแล้วค่ะแกงไตปลาวาสนาดีมาอุ่นร้อนๆสุดยอดเลยเทราดเลยเนาะ โบเลยจะเหมือนกันเลย โบยเบิ่งเอาพูดนะ เลิศบ่ เป็นตาแสบบ่แกงไตปลาวาสนาดีกับผักเต็มถาดเลยเลิศจะเหมือนกันเลยคนไหนสนใจ แอดไลน์ไปหาคุณวาสนาดีแกงไตปลาอร่อยจังฮู้ใน Facebook ได้เลยนะคะยายภู วางลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะเลิศสแมนแตนเลยมากินน้ำกันบัดที่นี่เลิศสแมนแตนเลยโบ้ยแกงไตปลาวาสนาดี อาหารปากใต้บ้านเรา ว้าวไปอื่นน้ำลายไปเด้พี่น้องพี่น้องเบยเบิงเบิงเบิงอายขึ้นหวนหวนเตะจมูกดังแต่เหมือนพี่น้องพี่น้องมาแล้วบัดที่นี่โบยเลิศสแมนแตนเลยเลิศบ่พี่น้องโบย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 เอาอ่างอีกก่อนตัวสิได้กินโบยเลิศสแมนแตนเลยปุ่นนะ มัวแต่อ่าง แกงไตปลาวาสนาดี ฮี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 ผักกระตก <laughs> เลิศสแมนแตนเลยหิมะบัดที่นี่มาลุยมา มาลุยกันลุยกันอันนี้เป็นน้ำส้มคั้น น้ำส้มคั้นคั้นเองจากถุงคั้นเองเลยนะคะบีบบีบแล้วก็คั้นโบชิโชคดีจากพี่น้องทุกผู้ทุกคน เลิศหวาน คั้นเองคั้นเอง เอาซ่อนไปใส่โอ้นี่ มีทั้งซ่อนทั้งซ่อมทั้งอันตะเกียบ เนี่ยเอามาเมื่อได้นี่บ่ซ่อนซ่อมตะเกียบนี่เห็นบ่ ลุยได้บัดที่นี่โบยไม่ได้บัดนี้คุณได้สิกินน่ะแกงไตปลาวาสนาดีอยากกินง่ายอยากกินเร็วอยากกินด่วน ต้องแกงไตปลาวาสนาดีเท่านั้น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 แต่มันจะเลย แม่ วางลิงก์ไว้ให้แล้วกดเข้าไปเลยเห็นบ่ อุ้ยลืมใส่ถั่วงอกตัวละ ลืมใส่ถั่วงอกว่าถั่วงอกถั่วงอก ผักหลายคักผักเต็มเลยบ่ เลือดสมันแต่งเลยโบย เลิศเดี๋ยวแป๊กกระดาษทิชชู่แป๊บนึงมาแล้วมาแล้ว มันเข้มข้นค่ะพี่น้องเอ้ยมันเลิศมันแซ่บมันเข้มข้น มันแซ่บมันเข้มข้นเข้มข้นแบบสุดยอดเลย แซ่บ เลิศแฟนเราบอกว่ายาย ทำคลิปอย่างอื่นมั่งทำแต่คลิปอันขายของสั่นทำสุอย่าง ทำคลิปไปเที่ยวทำคลิปกินมั่ง กินสุมือกินให้เบิ้งสุมือ กินให้เบิ้งสุมือ เลิศเดี๋ยวแป๊กกระดาษทิชชู่แป๊บนึงมาแล้วมาแล้ว มันเข้มข้นค่ะพี่น้องเอ้ยมันเลิศมันแซ่บมันเข้มข้น มันแซ่บมันเข้มข้นเข้มข้นแบบสุดยอดเลย แซ่บ เลิศแฟนเราบอกว่ายาย ทำคลิปอย่างอื่นมั่งทำแต่คลิปอันขายของสั่นทำสุอย่าง ทำคลิปไปเที่ยวทำคลิปกินมั่ง กินสุมือกินให้เบิ้งสุมือ กินให้เบิ้งสุมือ เลิศสมัยกัน กินให้เบิ่งซุมื้อเด้อ แต่ว่าคลิปไปเที่ยวบ่ค่อยมีเพราะหยังบ่ มันบ่ได้ไปเที่ยวมันปิดประเทศให้ไปเที่ยวไส มันปิดประเทศ ปิดกั้นขอบเขตน่ะไปบ่ได้ไปบ่ได้ อยากไปอยู่เนี่ยมันไปบ่ได้ ก็แต่บ้านมันก็เบื่อไง บ่อยู่แต่บ้านมันเบื่อก็เลยหาของเฮ็ดนี่ล่ะหาขายของหาหยังหาหยังเฮ็ดนี่ล่ะแก้เบื่อแก้เซ็ง อยู่บ้านมันต้องหาแนวเฮ็ดเป็นประโยชน์ ว่ามันหายใจถิ่มซื่อๆบ่ มันเลิศ โอ้ยผัก แซ่บ ไม่อยากว่าเสียก่อนเลย ลิงก์ที่ข่อยวางไว้อะ กดเข้าไปในลิงก์ เห็นไหม วาสนาดีแกงไตปลาอร่อยจังฮู้ มันแซ่บเข้มข้นพวกเจ้าได้กินพวกเจ้าสิติดใจบ่เชื่อข่อยดิแอดไปหาเพิ่นเด้อ เพิ่นขายซองละ65 บาท แต่ว่าบ่รวมค่าส่ง แต่ว่าเพิ่นขายเป็นกล่องกล่องหนึ่งมี50 ซอง รวมค่าส่ง 2,700มันแซ่บ พวกเจ้าได้กินแล้วสิติดใจมันแซ่บดี ลืมไป กินแบบผู้ดีลืม ลืม งามแล้วนะกินแบบผู้ดีได้บัดทีนี้ กินไหนเนาะบัดทีนี้แบบผู้ดีนี่ ยังกินคนเดียวยังสนุกกิน บ่มีผู้ใดมานั่งจ้อง <laughs> สนุกกินเด้นั่งกินคนเดียวนี่ แบบผู้ดีก่อนกินไหนเนาะบัดทีนี้ กินแบบผู้ดีบ่ได้มันแซ่บ มันแซ่บกินแบบผู้ดีบ่ได้ มาแข่ง กับเนื้อปลาทู ติ้นบักยางไง แซ่บ เลิศ ผักใส่ ถั่วงอก ใส่ไปเลย จักอยากถั่วงอกเสียงอันนั่นข่อย เสียงน้ำแข็งข่อยตก อันตู้เย็นข่อยผลิตน้ำแข็งพี่แม่ครับถามว่าเนื้อปลาแข็งไม่ใหญ่บ่แข็งเนื้อปลานิ่ม เนื้อปลานิ่มแซ่บสิบอกให้ ไปสั่งเบิ่งเด้อบ่เสียข่อยไปสั่งเพิ่นกินเบิ่ง นี่แหละเพิ่นว่าแซ่บลืมสวย แซ่บลืมสวย เรื่องสวยเรื่องเล็กเรื่องกินเรื่องใหญ่ เลิศ พ่อบอกว่าเรียนไปเที่ยวหวาน เมื่อวานพากันไปทะเล อากาศดีแต่มื้อนี้ร้อนครับ เมื่อวาน28องศา มื้อนี้30เท่าไหร่บุ้ง36องศาบุ้ง มันประมาณนี้ล่ะ มันร้อนครับ ไปเที่ยวทะเลเมื่อวาน อากาศดี เลิศสะแมนแตนเลย สวบลืมสวย จัดผมงามๆก่อน สวบลืมสวย กินเหมือนงัวเหมือนควาย กินเหมือนงัวเหมือนควายแล้วมันจะอุดมสมบูรณ์เนาะ แบบ อย่าลืม สั่งแกงไตปลาวาสนาดี ข่อยวางลิงก์ไว้ให้แล้ว กดเข้าไป ก็สิพ้อลาวเลย ก็สิพ้อลาว วาสนาดี แกงไตปลาอร่อยจังฮู้ รสชาตินัวไม่กลัวใคร กินง่ายพกสะดวก พกไปนาไปโต้งไปไฮ่ไปสวน เหมาะ พกง่าย กดเข้าไป แกงไตปลาวาสนาดี อร่อยจังฮู้ อาหารปักษ์ใต้ มันเผ็ด รสชาติมันนัวเข้มข้น บ่ต้องเติมหยังเลย ฉีกซองก็กินได้เลย ถ้าบ่อยากอุ่น แต่ถ้าอยากอุ่นก็ไปเปิดซองไปอุ่นเตาแก๊ส หรือว่าไปอุ่นใส่ไมโครเวฟ 1 นาที หรือว่าอุ่นทั้งซองเนี่ย เอาใส่น้ำร้อน อุ่นทั้งซองเนี่ยใส่น้ำร้อน 5 นาทีได้กินเลย ไปนาไปโต้งนี่ บ่ต้องอุ่นยาก แกะกินกับข้าวสวย กับข้าวสวยหรือกินกับขนมจีนเหมาะ แต่คนไหนขี้คร้านอุ่นนะ ขี้คร้านดังไฟนะ เหมาะ ลำ เลิศ เหมาะ และดี ก็พักเหมาะ แซ่บ สะใจ อันนี้เป็นน้ำ อะไรนะ เผ็ด มันแซ่บมันนัวมันเผ็ด น้ำมันนั่นไหม อู้น้ำมันยังกระนึกบ่ออกน้ำนึกบ่ออก ใครนึกออกบอกที เผ็ดแห้ง มักมันแซ่บ แกงไตปลามันต้องเผ็ดเผ็ด แกงปลาตาปักใต้ ปักใต้บ้านเรา ปักใต้บ้านเรา เล่นพูดมีป่าชิงชังอยู่หรือว่าป่าชิงชังมาเลย ซื้อป่าชิงชังมาใส่หันเอาใส่ขวดโหลไว้ไม่ได้กินจากเตี่ยลืมซื้อมาโชว์ซื้อมาใส่ขวดโหลไว้โอ้ขวดละเงินลืมกิน ปลาชิงชังไหม มันเมาเลยไงจะเอามาให้เบิ้ง มาแล้ว ซื้อมาใส่ขวดโหลไว้มาโชว์ซื้อโอ้ขวดละเงิน เปิดบ่ออกอีกแล้วเอ้า ปลาชิงชังบ่ กินกับปะเนี่ยมันแซ่บ โรยเลยเห็นบ่ โบ้เลยแต่มันแต่เลย กินกับขนมเส้นมันแซ่บ ซื้อมาลืมกินแหมโอ้คนละเงินมันเลยสิเป็นหมันเนาะ เผ็ดแห้ง เลิศ ซื้อมาแล้วลืมกินเป็นหมันเลยปลาชิงชังข่อย มา แซ่บมันเข้ากันสัก ออกเค็มๆเหมือนโอ้ยมะ ปลาชิงชัง ซื้อมาใส่ขวดโลโซ่สิ ไม่ได้ กินข้างๆ ลืมความงามไหม แซ่บ อร่อยจังฮู้รสชาตินัวไม่กลัวใคร